สวัสดีครับ สวัสดีนะครับสำหรับผู้ที่ติดตามช่อง kumpeemakhos วันนี้มาเป็นซีรีส์การตอบคำถามอีกครั้งหนึ่งนะครับ ยังมีคำถามเข้ามาเรื่อยๆ เป็นสามตัวเรียงรับมาตรฐานนะครับสามตัวเรียงรับมาตรฐาน ตัวนี้จะเกิดได้สองเส้นทางที่จะเกิดเป็นแต้มที่ ผู้ติดตามส่งคำถามเข้ามานะครับ นี่คือเส้นทางแรกนะครับ ก็คือเขาเป็นมาตรฐานแล้วเราโดนตัด เราตัดได้อย่างนี้นะครับ อีกเส้นทางที่2ก็คือเขาเป็นอีปุ้มนะครับ มีโอกาสเจอเหมือนกันนะครับ มีคนเดิน ผมก็ยังเคยเจอนะครับ เคยเจอ ที่เขาเดินอีปุ้มลักษณะอย่างนี้นะครับ เราก็ขึ้นมานี่เขาก็มาเตรียม มาจะต่อปุ๊บ แต่ไม่ต่อครับ เบี่ยงออกมาอย่างนี้ ก็ให้เราชิดออกไปทางนี้เลย เพราะว่าถ้ายกนี่หรือยกนี่ก็โดนหมดนะครับ พอยกไม่ได้ ถ้ายิ่งมาอย่างนี้ก็โดนตัดหางก็เขาก็เลยจำเป็นต้องต่อ พอต่อปุ๊บเราก็ตั้งแท่นมาอย่างนี้ไว้เตรียมยิง ถ้ายกนี่หรือยกนี่ก็โดน3นะครับ ก็จะโดน3อย่างนี้นะครับ ซึ่งจะแพ้ไป เพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้อง พอจะโดน3พอออกไม่ได้ปุ๊บ2ตัวนี้ออกไม่ได้เขาก็ออกตัวนี้ มันก็เลยเข้าแต้มเดียวกันนะครับ เป็นเหมือนมาตรฐานตัวเมื่อกี้นี้นะครับเขาก็เลยมานี่ ซึ่งเป็นที่มาของคำถามในวันนี้นะครับ คำถามของผู้ติดตามถาม เส้นปุ๊บ เข้าปิดนะครับ มานี่เข้า มานี่ปิดนะครับ ทีนี้ตัวคำถามคือ เขามักจะเจอ ที่ว่าฝั่งมาตรฐานไม่ยอมมาเข้าฮอต ยกตัวนี้มาก่อน แล้วก็สเต็ปต่อมาพอเราเดินอะไรก็แล้วแต่เขามักจะมากินกดกินตัวนี้ฟรีนี่คือที่มาของคำถามนะครับ จะมาเสียฟรีปวดหัวก็ตัวนี้นะครับ พอ1มา6ปุ๊บ <coughs> ทีนี้วิธีแก้ก็คือเราต้องเดินมา14นะครับ มา14ปุ๊บพอเขากดกินปุ๊บเราก็ขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปปุ๊บตัวนี้นะครับเขาก็ลงมาเข้าฮอตเราก็ไป ถ้าเข้านี่ก็ไปนี่เลยนะครับ แต่ถ้าเขาเข้านี่ให้เราไปนี่นะครับ ลงมาตาที่14ก่อน ทีนี้เขายก30มา26เตรียมฆ่าฮอตเรา เราก็ไปอย่างนี้นะครับ ถ้าเขาฆ่าไม่ได้เขาไปอย่างนี้ ทีนี้ถ้าเขาต่ออย่างนี้ แล้วมาต่อฮอตเรา ก็ให้เราไปนี่นะครับ พอถอยมานี่เราก็บี้ไป พอมานี่ปุ๊บเราก็ไป นี่ชนะแล้วนะครับ ตัวนี้ชนะเลย ทีนี้ถ้า เขายก 30มา26แล้วเราไป30 26แล้วไป20เราไป20แล้วทีนี้ถ้าเขาลงมา22ล่ะ ก็ให้เราไป24นะครับ เขาดึงไป29เพื่ออะไรเพื่อให้เราเผลออย่างนี้เขาจะยิงอย่างนี้ เสร็จแล้วก็ยิงอย่างนี้ ยิงอย่างนี้เนาะจะได้ไม่งงปุ๊บก็โดน2นะครับ ตัวนี้เราอาจจะเป็นแต้มเสมอไปนะครับ พอเขาดึง22ไป29นะครับ ให้เราเดิน14มา9ลงมานี่ก่อนนะครับ ทีนี้เขาก็มานี่ก็มา8 พอ29มา8ปุ๊บเราก็9ไป2เขาก็ลงมานี่เราก็อุดนะครับ เราก็อุดก่อนทีนี้ถ้าเขายก26ไป23ก็ให้เรากินอย่างนี้เลย ให้เราก็ไปอ้อมไปทางนู้น เราก็ได้กิน3ต่ออันนี้ชนะไปนะครับ ทีนี้ <coughs> จังหวะที่เข้ามานี่ปุ๊บ แล้วถ้าเขาไม่มานี่ล่ะถ้าเขายก3มา8ล่ะ ก็ให้เรา24ไป28นะครับ24ไป28เขา26มา23เราก็ เดิน7ไป2ก่อนเราไม่ต้องไปเข้ากินนะครับถ้าเราไปเข้ากินปุ๊บเขาดึงยาวเลย เข้าไม่ได้นะครับแล้วก็7มา2ก่อน พอ7มา2เขาก็แปะไป12ให้เราไปเผลอเข้าอีกถ้าเผลอเข้าอีกเขาก็มันจับนี่อีกนะครับ พอเขาแปะไป12ให้เรา10ไป15ไปยึดตัวนี้ไว้นะครับไปยึดตัวนี้ไว้ก่อน เขา31มา26เราก็ต่อไปเลยนะครับ15ไป19พอมานี่ปุ๊บก็ไล่พอมานี่ปุ๊บก็ไล่แค่นี้ก็ชนะนะครับ โยงมาอีกทีหนึ่งนะครับ พอ ขึ้นมาเนาะเราก็มานี่แล้วก็มากดกินฟรีนี่นะครับ ขึ้นไป14ไป21เหมือนเดิมนะครับ12มา8ก็ไปนี่นะครับ <coughs> ทีนี้8ไป4เราก็ลงมาที่14นะครับ ทีนี้เขาขึ้น31มา26เขาขึ้นมาทางนี้นะครับ31มา26ก็ให้เราไปนี่นะครับ31มา ไปนี่ทีนี้เขาเดิน4มา18ให้เรากินอย่างนี้นะครับ ค่าฮอตเราเลย เหมือนจะเกมจะเร็วมากเลยนะครับ เราก็เดิน24ไป27เขาก็มานี่เราก็ลงไป27นะครับ มา11ปุ๊บให้เราเดิน10ไป15ก่อนให้มันล้ำหน้าเข้าไปก่อน11มา7ปุ๊บ เราก็ไป19นะครับ พอมา19ปุ๊บตัวนี้ออกมานี่เราก็ดึงไปนี่เขาก็จะดึงมาฆ่าฮอตนะครับ พอเขาดึง7มา3เพื่อที่จะมาฆ่าฮอตเรา ก็ให้เราหนีมาทางนี้ก่อนไม่ให้ฆ่านะครับ พอไม่ให้ฆ่าปุ๊บ เขาก็เดิน3มา14มาดักทางตัวนี้เราเหมือนกันเราก็ลงไปนี่นะครับ14ก็ไป23พอไป23ปุ๊บเราก็เดิน24ไป28นะครับ พอไป28ปุ๊บเขาก็ดึงมา12พอถ้าเราเผลอนี่ปุ๊บเขาก็ฆ่าทันทีนะครับ ทีนี้เราเดิน13ไป6มาทางนี้นะครับ พอมา6ปุ๊บ25มา22เราก็เดิน28ไป32ถึงตรงนี้เราชนะแล้วนะครับเราชนะแล้ว ถ้าหนีมา30ปุ๊บเราก็6ไป28ไปตีคู่ไว้22มา17หรือไปไหนก็ช่างก็ฆ่าฮอตทันทีนี่ก็ชนะแล้วนะครับ ย้อนมาอีกสักนิดหนึ่งนะครับ จังหวะที่ กินไปปุ๊บมานี่แล้วก็11ไป16เนาะ ทีนี้เขาเดิน8มา4แล้วก็ลงมาที่เดิมนะครับ <coughs> ทีนี้เขาไม่ขึ้นนี่ละเขาขึ้น4มา22เขา4มา22ก็ให้เราไปนี่ไป20เหมือนเดิมนะครับ เขา31มา26บ้าง เราก็ลงไปนี่นะครับ เราก็ลงไป24เขาก็ฆ่าฮอตพูดง่ายๆว่าฆ่าฮอตอีกครั้งหนึ่งคล้ายๆเดิมนะครับ เราก็ลงไปเข้าฮอต ไปเข้าฮอตเขาก็มานี่พอเข้ามานี่ปุ๊บเราก็ไปเช่นเดิมนะครับคล้ายๆกัน16มา11ปุ๊บเราก็15ไป19นะครับ เขา11มา7ปุ๊บ เราก็19ไป23ทีนี้ถ้าเขาไม่ขึ้นตัวนู้นเนาะ19ไป23เขา30ไป25จังหวะนี้ เราก็27ไป32ก่อน25ไป22ปุ๊บเราก็23ไป26พอ23 26ปุ๊บเขา22มา17จะตีคู่มาทางนี้นะครับเราก็26ไป30พอ26ไป30ปุ๊บ ตัวนี้17มา13มาทางนี้นะครับเราก็30มา19ตีคู่สายยาวไว้ยังไงตัวนี้ก็หนีไม่พ้นนะครับพอเข้าฮอตปุ๊บก็โดนฆ่าทันทีอันนี้ก็ บ่งบอกถึงชนะเลยตัวนี้มันยังฆ่าไม่ได้ก็จริงแต่ว่าเราดึงกลับตัวนี้ ก็ได้นะครับแค่นี้ก็ชนะแล้วนะครับ ย้อนมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ 12มา8 11ไป16นะครับ ทีนี้ พอ11มา16ปุ๊บ เขาเดิน31มา26เรา16ไป20นะครับ ทีนี้เขาเข้า8ไป4เราก็21ไป14มานี่นะครับ เขา4มา18ค่าฮอตเรานะครับ4มา18ค่าฮอตเรา ทีนี้เราเดิน20ไป24อาจจะแตกต่างนิดหน่อยนะครับ19ไป16 24ไป27นะครับ16ไป11 10 15นะครับ11ไป7 15 19 30 25เอาหลบทางนี้ทีนี้30 25ปุ๊บให้เรายึดตัวนี้นะครับให้เราค้ำตัวนี้ไว้นะครับอาจจะคล้ายๆกับแยกก่อนหน้านี้ครับ7ไป3พอ7ไป3ปุ๊บเราก็ดึงมานี่ก็คล้ายๆกันนะครับ25 21ทีนี้หลบมาทางมุมบ้าง เราก็ลงไป19ไป24ทีนี้แยก3มา8ทำท่าจะฆ่าสายยาวเราก็ลงไปนี่ก่อนยังฆ่าไม่ได้เพราะว่าฮอตยังลอยอยู่นะครับฮอตยังลอยอยู่ ทีนี้ ดึงยาวไปนู่นจะฆ่าฮอตเรา เราก็เข้า32ซะแค่นี้ก็ หลบไม่ได้แล้วถึงฆ่าก็แพ้อยู่ดีทีนี้พอฆ่าไม่ได้ก็ต้องโยกไปโยกมาก็ แพ้อยู่ดีนะครับ ย้อนอีกครั้งหนึ่งนะครับ11ไป16เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้30มา26บ้างถ้าเขาขึ้นทางนี้ ก็ให้เราไปนี่นะครับ24 8มา4เข้าฮอตอีกครั้งหนึ่ง8มา4นะครับ8มา4ปุ๊บ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะครับตัวนี้ พอเราเดิน12มา8ก็11ไป16เนาะผมเผลอหลงแยกมันเพราะมันซ้ำกันหรือเปล่ากลัวว่ามันจะซ้ำกันนะครับ เขาขึ้น30มา26โอเคแตกต่างอยู่เนาะ16มา20นะครับ ทีนี้เดิน26มา23โอเค26มา23ก่อนเพราะถ้า8มา4มันก็จะซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ26มา23ทีนี้ เราเดิน20มา24นะครับ ทีนี้เขาเข้า8ไป4พอเขาเข้า8ไป4ปุ๊บเราลงไปนี่นะครับ เอาลงไปเขา23มา19เหมือนเขาเดินตัวล่างเร็วกว่าแยกที่แล้วนะครับ ก็ให้เราเข้าได้เลย28มา32ทีนี้ ถ้าเขามานี่เราก็ฆ่าฮอตได้ก่อนอันนี้ก็เขาจะแพ้อยู่แล้วนะครับ จังหวะที่เรานี่เขาต้องเดิน4ไป29ก่อนเพื่อไม่ให้เราฆ่าฮอตได้ ทีนี้เราก็เดิน ตัวนี้มานี่นะครับเขาก็จำเป็นจะต้องมากินคู่ เขาก็กินด้วยมา6ตา6ทีนี้ เราก็มาจับตาที่11แค่นี้ก็หนียากแล้วนะครับ หนีไปทางนี้ก็โดนต่อเนาะ ก็เลย6มา1พอ6มา1ก็11ไป29แค่นี้ก็ เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวนี้ ทีนี้เราก็ย้อนมา อีกสักหน่อยนะครับ ย้อนมาตรงที่ว่า ตรงตั้งแต่มา14เลยนะครับ โอเคไกลไปโอ้ถอยเพลินไปนิดหนึ่งนะครับโทษทีถอยเพลิน ต้องมาเริ่มเดินมาอีกก็ ขออภัยด้วยนะครับที่ย้อนมาไกลนิดหนึ่งก็ไม่เป็นไรจะได้รู้ที่มาที่ไปเนาะ สำหรับคนที่มาชมวิดีโอช่วงกลางๆเลยนะครับปุ๊บ ทีนี้ ขึ้น1มา6 1มา6ทีนี้เรา32มา14 32มา14ก็ยังตัวเป็นตัวกินนี่อยู่นะครับก็ฆ่าไปก็ต่อไปนะครับ14ไป21ทีนี้สมมติว่าเขาไม่ลงมานี่เลยเขาขึ้น31มา27ขึ้นฝั่งนู้นเลยนะครับ31มา27ทีนี้เราเดิน21ไป14นะครับใกล้กินเฉยๆ27 24 14 27นะครับ14 27ก็เข้ามุมไปซะเพราะว่ามันอยากเสียฟรี พอเข้ามุมไปก็27มา9นะครับ27มา9 12มา8 12มา8ก็10ไป14ตัวนี้เข้าไม่ได้สักตัวนะครับเข้าไม่ได้เลยเข้าแล้วแพ้ทันทีนะครับ ถ้าเข้ามานี่ก็ใส่ไปนี่อย่างนี้นะครับ หรือถ้าเข้ามานี่ก็ไปนี่ก็เรียบร้อยนะครับ ก็เข้าไม่ได้ก็12มา8พอ12มา8ปุ๊บเราก็10ไป14ทีนี้เขาก็จะเดิน30มา26แค่นั้นนะครับ30 26ก็ เราก็9ไป13ไปเข้ากินซะนะครับ พอ9ไป13เขาก็ขอกินด้วยเพราะว่าถ้ากินตัวนี้ไม่ได้เพราะว่าเรากินคืนได้เขากิน8มา4อันนี้ปุ๊บก็โดนต่ออยู่ดีก็แพ้ไปนะครับแค่นี้ตัวนี้ก็แพ้ไป <coughs> ทีนี้ พอกินไปนี่ปุ๊บทีนี้เขาเดิน เมื่อกี้31 27ทีนี้31 26นะครับ ให้เราเดิน11ไป15นะครับ11 26ให้เราเดิน11 15 12มา8ทีนี้มาเข้าฮอต21ลงมา14ตัวนี้เข้าฮอตไม่ได้สักตานะครับเข้าฮอตแล้วแพ้เลยเพราะว่าจะโดน ดึงฮอตกินยาวนะครับเขาก็ต้องเดิน30 25 30 25แล้วก็เดิน14ไป5ถอยยาวๆมาก่อน25 21ยังเข้าฮอตไม่ได้นะครับ25 21 15ไป19ซะนะครับขึ้นไปทางโน้นนะครับ21ไป17ก็เราก็ไปเข้าฮอตซะนะครับ มานี่ปุ๊บเราก็ลงไปก็เหมือนไปวิ่งสายยาวนะครับก็แพ้อยู่ดีนะครับ เราก็ป้องเข้าไปแค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ เดินไหนได้อีก22มา17แค่นั้นนะครับแล้วก็ มาไล่ตัวนี้ให้รีบๆเข้าฮอตซะ เข้านี่ไม่ได้เพราะเข้านี่ ก็จะโดน พอเข้านี้ก็เบี่ยงนี่ก็ได้ก็ชนะอยู่แล้วนะครับก็เข้า8ไป3พอเข้า8ไป3ปุ๊บเราก็เข้านี่ กินนี้ปุ๊บต่อปุ๊บก็ตายคืนอยู่ดีนะครับตัวนี้ก็จะแพ้ไป ย้อนมาอีกสักนิดหนึ่งกินปุ๊บ เมื่อกี้30 27 31 21 27 31 26ทีนี้30 26พอ30 26ปุ๊บให้เราลงไปนี่เลยไป30นะครับไล่กิน26 22เราก็มาไล่กินอีกทีหนึ่ง นะครับ22มา18หนีให้สุดๆแล้วก็ไล่กิน พอไล่กิน12มา8แล้วก็กินไปนะครับ8ไป3ไม่ได้ก็ต้อง8ไป4กินเข้ากิน2เราพอ8ไป4แล้วก็10ไป15นะครับขวางไว้ก่อน31 26ปุ๊บ พอ31 26เราก็14มา32แค่นี้ก็แพ้แล้วครับ เดินไหนก็แพ้ทันทีนะครับตัวนี้ก็จะแพ้ไป ทีนี้ย้อนมาตรงแยกใหญ่ ย้อนมาตรงแยกใหญ่นะครับ ปึ๊บ อ๋อเดินยาวอีกแล้วเรา <laughs> พอเวลาถอยแต้มมันเพลินนะครับ ถอยแต้มมันเพลินนะโอเค ทีนี้เดิน1มา6เราก็ลงมาอีกครั้งหนึ่งมา14นะครับ ลงมา14ทีนี้สมมุติว่าเขาเดิน เขาไม่เดินฝั่งนี้แล้วก็ไม่เดินฝั่งนี้แล้วนะครับเขาเดิน6มา2เขากินเฉยๆเลยอย่างนี้เราจะทำไง เราก็14ไป32นะครับ เสร็จแล้วก็ฆ่าซะ ตกตาที่18นะครับตัวนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาเนาะ อันนี้ก็ตายก็ขึ้น30ไป26เราก็22ไป25นะครับ พอเรา22ไป25ปุ๊บ เขาก็ต่อฮอตเรา เสร็จแล้วก็เข้าฮอตแค่นั้นก็จบนะครับอันนี้คือดีที่สุดสำหรับแต้มนี้แล้ว ปึ๊บนะครับเข้าฮอตปิด ลงมาไป ลงมาปิดอ้าว6มา1อีก อัน1มา6โทษทีนะครับ3 2มา14ทีนี้เมื่อกี้6มา2เนาะทีนี้6มา1ถอยมาอีกครั้งหนึ่ง ถอยมา6มา1ทีนี้เราก็ไปทางนี้ไปพาตัวนี้เข้าฮอต ไปพาตัว โทษทีไปพาตัวเนี้ยเดินไปเข้าฮอต14ไป21นะครับ ทีนี้เขามาเข้าฮอตแข่งกับเรา12มา8เราก็เข้าฮอตไปนะครับเข้านี่ไม่ได้เนาะ เข้านี่ไม่ได้12 25ทีนี้ เขาก็เลยเดิน8ไป4เข้าฮอตตาที่4นะครับเราก็25ไป29ซะ25 29ปุ๊บเขาเดิน1มา6ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอย่างนี้ ให้เราเดิน11ไป16นะครับ11ไป16ปุ๊บเราก็กินมาทางนี้ ทีนี้เราก็กินมาทางนี้นะครับกินมาตาที่15นะครับทีนี้ เขาก็ต้องหลบออกจากตรงนี้ไม่งั้นจะโดนฆ่าฮอต6มา9ก่อนนะครับ พอมา9ปุ๊บเราก็เดิน15ไป4เตรียมฆ่าฮอตสายยาวนะครับ ทีนี้ก็หนีมาฝั่งนี้9มา27นะครับ ทีนี้เราเดิน10ไป14ให้กินพอให้กินเสร็จแล้วเราก็ฆ่าฮอตแค่นี้ก็จบนะครับแค่นี้ก็ชนะแล้วนะครับตัวนี้1มา6 13มา14 3 2มา14นะครับอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้เดิน30มา26บ้างนะครับ30มา26เราเดิน22มา15นะครับ26มา13เข้าฮอตต่อฮอตเราเฉยๆอย่างนี้เราจะทำไงนะครับ ทีนี้เราก็เข้า25ไป30เขาลงมาเข้าฮอต เขาลงมาเข้าฮอต12มา8ตัวนี้เราก็เดิน10ไป14นี่ก็ฆ่าฮอตแล้วนะครับ ฆ่าฮอตตัวนี้ ทีนี้เข้าไหนก็ไม่ได้ ถ้าเข้านี่ ปุ๊บก็ กินคนละตัวแค่นี้เราก็ชนะแล้วนะครับเพราะว่าเขากินไปนี่ปุ๊บเรากินไปนี่อันนี้ก็ชนะเลย ทีนี้ถ้าเข้านี่ล่ะ ถ้าเข้านี่ก็กินคนละตัวอีกเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวนะ ถ้าเขาเข้านี่ มีเหลี่ยมตรงไหนอีกไหมก็กินคนละตัวเนาะ ก็กินไปเขาจับกลางไม่ได้นี่ จับนี่ก็ไม่ได้ก็โดนอย่างนี้นะครับอันนี้ก็จะแพ้เราไป ทีนี้ พอเขาเข้าไม่ได้ปุ๊บเขาก็เลยต้องเดิน24มา20นะครับ พอ24มา20ปุ๊บเราก็ดึงตัวนี้ยาวมา6มา30ทีนี้เขาเข้านี่ ไม่ได้เพราะว่าเราจะมาจับนี่นะครับ เราจะมาจับนี่ เขาก็เลยต้องเข้า8ไป4แล้วก็ ดึงยาวอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ฆ่าฮอตแค่นี้ก็จบนะครับ อีกสักนิดหนึ่งนะครับ1มา6 3 2มา14 30มา26 30 26เราก็เดินออกไป ค่าฮอตเรา กินไปตาที่24นะครับ แล้วก็25มา30ทีนี้เขาเดิน6มา13สมมติว่าเขาเดินหนีฮอตมาทางนี้ เราก็ไปเตรียมค่าฮอตอีกครั้งหนึ่งนะครับ13ไป2มาจับกินฟรีเราอย่างนี้นะครับ13ไป2จับกินฟรีเราเฉยๆเลย พอ13ไป2ปุ๊บเราก็เดิน18ไป23ให้เขากิน2เลยนะครับให้เขากิน2อย่างนี้เราก็กินไป ทีนี้ พอให้เขากินปุ๊บเขาเดิน12มา8มาเข้าฮอตนะครับ เราก็เดิน มา32เตรียมค่าฮอตซะ ตอนนี้เขาเข้าไม่ได้ทั้งสองทางแล้วเขาเข้าไม่ได้นะครับ เขาเข้าไม่ได้ทั้งสองทางทีนี้ เขาก็เดิน24มา19นะครับ24เข้ามา19ทีนี้เราก็เดิน มาดักตัวนี้นะครับ เข้านี่ไม่ได้ ถ้าเดินนี่ก็โดนกินก็เลยต้องมานี่พอมานี่เราดึงสายยาวแค่นี้เราก็ชนะนะครับ เราก็ชนะไปทีนี้ถ้าสมมุติว่าเขาเดิน มานี่แหละเขาก็มาเหมือนเดิมนะครับเราก็มาเข้าบังคับเข้าฮอตเหมือนเดิม เข้านี่ก็ไม่ได้เรามาเข้านี่ปุ๊บเราก็ดึงมานี่นะครับเราจะดึงมานี่หรือจะมานี่ก็ได้นะครับพอตัวนี้มาก็ดึงอย่างนี้เพื่อกิน2ก็สวยกว่าก็ได้เช่นกันนะครับ สวยกว่าก็ได้เช่นกัน ตอนนี้เราตัดภาพมาตรงนี้นะครับเพื่อความเข้าใจ แต่ทีแรกอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็เดินไปนะครับมานี่ปุ๊บนะครับ บางทีกำลังจะอธิบายว่าบางทีเขาอาจจะเดินมานี่ก็ได้นะครับ มานี่ซึ่งแตกต่างจากก่อนหน้านี้นะครับก็คือพอเรามานี่ปุ๊บแล้วเข้ามานี่บางทีเขาอาจจะเดินบิดรูปนิดนึงมานี่เราก็เดินเหมือนเดิมนะครับ ให้เราเดินเหมือนเดิม ปุ๊บเขาก็มาต่อยังไงเขาก็ต้องมาเส้นตรงนี้นะครับปุ๊บไปก็ เข้าไป มานี่ปุ๊บก็ขึ้นไป7ไป11อย่างนี้นะครับ ทีนี้1มา6ปุ๊บเราก็ลงมานี่เหมือนเดิมนะครับ พอ1มา6ปุ๊บ ทีนี้เขา1 6มา1อีกครั้งหนึ่งให้เราไปนี่พาตัวนี้ไปเข้าฮอตนะครับ เขาลงมานี่เราก็ไปเข้าฮอตซะ เข้านี่ไม่ได้ก็ต้อง8ไป4พอ8ไป4แล้วก็25ไป29นะครับ เขา31มา26เราก็ไล่กิน ตวัดอย่างนี้ไม่ได้เพราะว่าเรากินทางนี้ได้นะครับ เขาก็ต้องหนีนะครับ พอเขาหนีปุ๊บเราก็ไปนี่นะครับ ให้เราก็ลงไปนี่ ให้กินตัวนี้ทีนี้ตัวนี้ฮอตตัวนี้จะหนีไม่ออกนะครับ ถ้าข้ามมานี่ก็โดน2อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ถ้าคุณไม่ข้ามคุณหนีมานี่คุณก็โดน2อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้ ถ้าลงมานี่ล่ะ เพราะว่ามานี่ก็ไม่ได้ก็ต้องลงมานี่ก็โดน2อีกครั้งหนึ่งคือหนีไม่ออกนะครับฮอตตัวนี้หนี2ไม่ออกพูดง่ายๆนะครับช็อตนี้ก็ฮาๆไปนะครับ ยังไงก็หนีไม่ออก ทีนี้ย้อนมา ลงพอเราลงมา14เสร็จปุ๊บนะครับ ลงมาแต่ที่14ทีนี้ เอา6มา1อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ไปนี่เนาะทีนี้1มา6ถ้าเขาขึ้นมาเบิ้ลไปเบิ้ลมาอย่างนี้เราก็ไปเหมือนเดิมนะครับ1มา6อีกครั้งหนึ่ง ทีนี้6มา2มาไล่กินฟรีเรา ก็เข้าไปเพราะว่าหนีไม่ออกเหมือนกันตัวนี้นะครับ21มา14ลงมาตัวนี้นะครับ12มา8เพื่อมาเข้าฮอตตัวที่2 14ไป21ถอยลงมาให้เขาเข้าฮอตยากๆหน่อย ทีนี้เขาพอเข้าไม่ได้เขาก็เดิน31มา27แล้วก็เดิน15ไป19ให้เขากินอย่างนี้เราก็เสร็จแล้วเราก็กินทางนี้นะครับ เรากินทาง สายยาว ทีนี้ เขาก็ต้องเดิน ถ้าข้ามมานี่ก็โดนค่าฮอตนะครับก็จะแพ้แล้วก็เดิน23ไป26พอ23มา26เราก็เดิน10มา14นะครับ เขา27ไป24พอ27 24ปุ๊บเราก็เดิน4มา15มาไล่กินตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะหนีมา20หรือว่าถ้าเขาหนีมามันก็แพ้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราจะให้กินตัวนี้ ซึ่งเราจะจับสายยาวได้ ถ้าเขาหนีมาทางนี้ก็ไปนี่มานี่ก็ไปนี่อย่างนี้ก็ได้นะครับหรือถ้าเข้ามาทางนี้เราก็จับสายยาวซะทีนี้ จังหวะที่เราจับกิน เมื่อกี้ที่เราจับกินนะครับเกิดว่าเขากินด้วยอย่างนี้ เราก็มานี่ซะนะครับก็จบ ถอยมานี่ไม่ได้ก็โดนต่อ ก็ต้องมาอยู่แถวๆนี้ มาอยู่ประมาณนี้หรืออยู่นี่ก็ได้หรืออยู่ประมาณนี้ก็ดึงสายยาวซะอันนี้ก็ฆ่าฮอตได้แล้วอันนี้ก็จะชนะไปนะครับ ทีนี้ ย้อนมาตรง1มา6 6มา1อีกครั้งหนึ่งตัวนี้แหละจะเป็นแยกที่จุกจิกเลยทีเดียวนะครับสำหรับแต้มนี้ ก็ไม่แปลกที่ หลายๆท่าน เล่นยากนะครับพอมา3 2มา14ก็ไม่แปลกตัวนี้ ไม่ถือว่าแปลกเพราะมันเล่นยากจริงๆครับ6มา1แล้วก็ไปนี่นะครับ ทีนี้1มา5ถ้าเข้ามาทางนี้ แล้วก็22ไป25ไปเข้าฮอตนะครับ12มา8 25 29 5มา3 2โดดมาทางนี้บ้างนะครับ แล้วก็10ไป14ให้เขาเข้ากินนะครับ เขากินมาปุ๊บแล้วก็เดิน29มา18ให้เขากินอีกครั้งหนึ่งเสร็จแล้วเราก็ให้เขากินอย่างนี้นะครับ ตัวนี้อาจจะสวยงาม เขาก็ต้องขึ้นมานี่เนาะอย่ามานี่ก็พอนะครับอย่าไปนี่หรืออย่าไปนี่ให้ลงมาทางนี้ ทีนี้ถ้าเขาวิ่งทางนี้ก็ย้อนไปจับสายยาวก็จบแต่ถ้าเขาวิ่งทางนี้ก็มาบีบตัวนี้แล้วก็มาจับคู่ทางนี้นะครับก็จะชนะไปนะครับ ก็จะชนะไป ทีนี้ย้อนมาไกลๆหน่อย เผื่อมีแต้มแปลกๆให้ชมอีกครั้งหนึ่งครับ20มา16 18ไป32นะครับ16มา12ก็7ไป11 12มา8นะครับ12มา8ปุ๊บเราก็ ย้อนมาทางนี้นะครับ12มา8ย้อนมาทางนี้ ทีนี้สมมติว่าเขาเดิน1มา6ถ้าเขาเดิน1มา6ปุ๊บเราก็15ไป18ให้เขากิน เขากินนี่ไม่ได้เขาต้องเข้ามาเข้านี่แล้วก็ถอยมานี่ซะ ทีนี้เขาก็เข้าไปนี่นะครับแล้วก็ไป11ไป15ซะนะครับ ทีนี้เขาก็จะมาต่อ2พอมาจะมาต่อ2เราก็หลบไปนี่นะครับ ทีนี้ตัวนี้มานี่ไม่ได้เพราะว่าจะมานี่นะครับจะมาอย่างนี้ จังหวะที่เรา15ไป19แล้วเขาก็ต้องเดิน8ไป3พอ8ไป3ปุ๊บเราก็เดิน22ไป25ไปเข้าฮอตนะครับ ไปเข้าฮอตอีกตัวหนึ่ง มาจับนี่ก็ไม่ได้จับกินก็ไม่ได้นะครับแพ้หมด ทีนี้ เขาก็ต้องเดินตัวนี้มาพอเดินตัวนี้มาก็โดน2นะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับอีกสักแยกหนึ่งนะครับอีกสักแยกหนึ่ง เพื่อ ได้นี่ปุ๊บหนีมานี่7ไป11นะครับ สมมุติว่าทีนี้ถ้าไม่7ไป11เนาะสมมุติว่าถ้ามานี่ปุ๊บแล้ว เขาไม่เข้ามานี่โอเคลืมนึกไปตัวนี้มีอีกตัวหนึ่งเล่นได้นะครับ เขา1มา6เลยโดยที่ไม่รอจังหวะให้ตัวนี้มานี่ก่อน เขา1มา6เลยก็ให้เราปลดตัวนี้นะครับอันนี้ผมเคยทำวิดีโอไว้หลายชุดอยู่นะครับ อันนี้ก็จะสวยงาม3ต่อ1 2 3โอเคนะครับ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณที่ส่งคำถามเข้ามานะครับก็ ยินดีที่จะทำตอบคำถามให้และก็อาจจะรอคิวนิดนึงนะครับรอ ว่างจากภารกิจการงานขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ